เคยสงสัยไหมว่า คนที่เขียนโค้ดซับซ้อนระดับโลกได้เนี่ย เวลาสั่งข้าวในแอปจะซับซ้อนขนาดไหน หรือคนที่ออกแบบโครงสร้างอาคารมหึมาได้ พออยู่บ้านตัวเองจะสร้างความวุ่นวายได้เบอร์ไหน เตรียมหัวเราะก๊ากกันได้เลย เพราะเรื่องราวของพี่โต้ง วิศวกรสุดเก่งของเรากำลังจะเผยให้เห็นด้านที่เหนือความคาดหมายของคนสมองเพชร พี่โต้งเป็นวิศวกรหนุ่มไฟแรง ที่สมองแล่นปร๋อ เรื่อง coding และระบบ automation ระดับชาติ ถ้าให้เขาออกแบบจรวดไปดวงจันทร์ รับรองว่าถึงเป้าหมายเป๊ะทุกมิติ แต่แล้วชีวิตก็พลิกผันเมื่อการ work from home กลายเป็นเรื่องปกติ พี่โต้งจึงตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้วที่จะยกระดับความสะดวกสบายในคอนโดของเขาให้ล้ำหน้าไปอีกขั้น เขาจัดเต็มกับโปรเจกต์ Smart Home Hub ที่จะควบคุมทุกอย่างด้วยเสียงและแอป ตั้งแต่ไฟส่องสว่าง ระบบรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ไปจนถึงเครื่องชงกาแฟที่ตอบโต้ได้ วันหนึ่งแก๊งเพื่อนซี้ชาวออฟฟิศที่ส่วนใหญ่ถนัดเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่าการเขียนโค้ดแวะมาเยี่ยม พี่โต้งภูมิใจนำเสนอผลงานชิ้นโบแดงของเขาอย่างออกหน้าออกตา เอาละพวกนาย นี่คืออนาคต พี่โต้งประกาศก้อง ตอนจะหันไปสั่งการด้วยเสียง เฮ้ ฮับ เปิดไฟแบบโรแมนติกสำหรับการรวมญาติ ทันใดนั้นเอง แทนที่ไฟจะหรี่ลงเป็นสีส้มนวลชวนอบอุ่น ไฟในห้องกลับกระพริบถี่ๆสลับสีแดงเขียวส้มน้ำเงินเหมือนดิสโกเทคยุค 90 แถมด้วยเพลงลูกทุ่งหมอลำจังหวะสามช่าดังกระหึ่มจากลำโพงอัจฉริยะ เพื่อนๆมองหน้ากันเลิ่กลั่ก อดกลั้นเสียงหัวเราะไว้สุดฤทธิ์ โต้ง นี่มันโรแมนติกเวอร์ชั่นไหนเนี่ย หนึ่งในเพื่อนแซว พี่โต้งเหงื่อตก อ้าว ปกติมันก็ตั้งค่าเป็นไฟ mood ดีๆ นี่หว่า สงสัยระบบอัปเดตเองแล้วรวน เขาพยายามแก้ตัวหน้าแดงก่ำ ยังไม่ทันหายอาย พี่โต้งก็แก้เขินโดยการเสนอเครื่องดื่ม เอาละพวกนาย ใครอยากได้กาแฟมั่ง เดี๋ยวน้องชงจัดให้ เขาหันไปสั่งเครื่องชงกาแฟอัจฉริยะที่เพิ่งติดตั้ง น้องชง จัดกาแฟดริปแบบคั่วกลาง เข้มๆ หวานน้อย เครื่องชงกาแฟที่มีหน้าจอแสดงผลรูปหน้ายิ้มเล็กๆ ก็ตอบกลับมาด้วยเสียงหวานๆ บาริสต้ากำลังพักผ่อนค่ะ กรุณาสั่งเป็นน้ำเปล่าร้อนก่อนนะคะ พร้อมกับเริ่มทำงานโดยการปล่อยน้ำเปล่าร้อนจี๋ออกมาเต็มแก้ว คราวนี้เพื่อนๆหลุดทำก๊ากกันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า น้องชงอินดี้เวอร์ สงสัยพี่โต้งต้องเขียนโค้ดสำหรับวันหยุดให้น้องด้วยนะ ความวายป่วงยังไม่จบแค่นั้น ระหว่างที่พี่โต้งกำลังพยายามแก้โค้ดระบบไฟอย่างเร่งด่วนอยู่ดีๆ แอร์ในห้องก็เริ่มทำงานด้วยความเย็นระดับติดลบ พี่โต้งสั่งแข็ง ฮับ ลดความเย็น แต่ระบบดันตอบกลับมาว่า ตรวจพบอารมณ์เครียดสูง จำเป็นต้องปรับอุณหภูมิให้ร่างกายผ่อนคลายที่สุดค่ะ พร้อมกับพ่นลมหนาวออกมาจนทุกคนต้องคว้านเสื้อกันหนาวมาใส่ สุดท้ายเมื่อเพื่อนๆตัดสินใจจะกลับ พี่โต้งก็ภูมิใจนำเสนอระบบประตูอัตโนมัติ นี่นี่ดูนะ แค่เดินผ่านประตูก็จะปิดเอง แต่พอเพื่อนคนแรกกำลังจะก้าวออกไป ประตูกลับเปิดออกแล้วปิดลงทันที เปิดปิด เปิดปิด เป็นอยู่หลายรอบ เหมือนระบบเข้าใจผิดว่ามีคนกำลังยืนค้างอยู่ตรงกลาง เพื่อนต้องถอยกรูดออกมา เฮ้ย เกือบโดนหนีบ สถานการณ์สุดโอลหม่านก็คลี่คลายลง เมื่อเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีความรู้ด้านวิศวกรรมอะไรเลย แต่เป็นตัวท็อปเรื่องการใช้ชีวิตจริง เดินไปหยิบรีโมทรุ่นเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะ กดปุ่มปิด แล้วเปิดหน้าต่างรับลมธรรมชาติ ส่วนไฟก็แค่เอื้อมมือไปกดสวิตช์ธรรมดาที่ผนัง ทุกอย่างกลับมาปกติในพริบตา พี่โต้งยืนอึ้งไปครู่หนึ่งกับภาพตรงหน้า เขามองสวิตช์ไฟธรรมดาแล้วพึมพำกับตัวเอง เออ ระบบแมนนวลนี่มันก็มีประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนๆมองหน้ากันแล้วอมยิ้มเล็กน้อยในใจ รู้กันดีว่าบางทีความซับซ้อนที่เกิดจากการคิดเยอะไปก็ไม่ได้ดีเสมอไป คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ ที่เทคโนโลยีสุดล้ำดันทำให้ชีวิตวุ่นวายกว่าเดิม หรือมีเพื่อนวิศวกรสายฮาคนไหน ที่เรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติของเขาบ้าง แชร์ประสบการณ์ชวนหัวเราะของคุณมาได้เลยนะคะ